บักพริกน้อยจ้ะ แต่ก่อนใบเพิ่นหงิกๆเนาะจ้ะ กูดๆ บ้านเฮาเอิ้นว่ามันกูดเนาะ หงิกๆงอๆ บ่โป่งฮาก เลยมาเปลี่ยนดินให้เพิ่นเนาะจ้ะ เปลี่ยนดินแล้วก็ชำใส่ถุงไว้ กำลังแตกยอดเนาะ มื้อนี้เฮาจะมาย้ายลงกระถางใส่ตะเกียงเฮาเนาะจ้ะ นี่ กระถางใส่ตะเกียง เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ มื้อนี้ 21 ใบเนาะ เราจะปลูกทั้งหมด 21 ต้น การปลูกมื้อนี้เราจะใส่ดินที่เฮาหมักไว้แต่คลิปก่อนเนาะจ้ะ ที่เคยเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งแต่คลิปก่อนเนาะ ที่มีใบไม้ มีแกลบดำ มีฝุ่นเนาะจ้ะ มีแกลบดิบ สิครบเดือนแล้วเนาะ ครบเดือนแล้วเนาะจ้ะ เฮาหมักวันที่ 10 เท่าไหร่ 15 เนาะ หมักวันที่ 15 ก็จะครบเดือนแล้วเนาะ 15 มกราเนาะ ผ่านมา 10 เดือนนี่ ดินเฮาก็ ใบไม้ก็เปื่อยแล้วเนาะจ้ะ ใบไม้ที่เราเอามาหมัก พอดีปลูกแล้วเนาะจ้ะ เป็นดินแบบดีเลย มาเบิ่งว่าต้นไม้เฮาสิงามบ่เนาะ จะเกิดเชื้อราไหม จะแตกยอดดีบ่ จะได้กินหน่วยบ่เนาะ มาปลูกใส่กระถางใส่ตะเกียงเฮานี่เนาะจ้ะ ลงมือกันเลย อันดับแรกเฮาก็จะใส่ตะเกียงก่อนเนาะจ้ะ ใส่ตะเกียงลงไป คลิปก่อนเฮาจะใส่เต็มนี่เนาะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันบ่งามเนาะจ้ะ เฮาก็จะเอาแค่ตัวนี้เป็นใส่ตะเกียงเนาะ ทำเป็นแบะๆออกแบบนี้ ก็ใส่ดินลงไปนะจ๊ะ ใส่ดินลงไปแล้วเราก็จะตั้งต้นพริกของเราเนาะ ออกยอดแล้ว พริกเขากำลังออกฮาก พร้อมจะเดินแล้ว จะวาง ปลูกเลยนะคะ ปลูกแบบง่ายๆ ใส่แค่นี้แล้วล่ะ โอเค ถ้าสมมติว่าดินยุบลง เราก็เติมอีกได้นะจ๊ะ เติมอีกได้ เรียบร้อย กระถางต้นไม้ใส่ตะเกียงเนาะจ้ะ ใส่มันก็สิดูดเอาน้ำเนาะจ้ะ น้ำก็จะขึ้นมาประมาณนี้เนาะ น้ำที่เอาหดลงไปมันก็จะย่อยลงไปเนาะจ้ะ ผ่านฮูนี่ลงไปนี่ นี่คือฮูน้ำที่เขาเจาะไว้เนาะ ถ้าน้ำหลายกว่านี้เพิ่นก็จะล้นออกนะจ๊ะ ล้นออกแล้วก็ผ้าที่เราใส่ไว้ข้างในก็จะดูดเอาน้ำขึ้นมา เลี้ยงต้นไม้ก็จะทำให้มีความชุ่มชื่นอยู่ตลอดเนาะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการปลูกบักพริกใส่กระถางใส่ตะเกียงเฮาเนาะจ้ะ วันนี้ได้ทั้งหมด 21 กระถางเนาะ เฮาตัดไว้แต่รอบก่อนเนาะจ้ะ ที่ทำคลิปให้ทุกคนดูในคลิปก่อนเนาะ ได้ 21 กระถางเนาะจ้ะ เป็นพริกขาวกะเหรี่ยงเนาะ พันธุ์คือบักพริกช่อนี่แหละ นี่ เม็ดน้อยๆเนาะจ้ะ ฮากเพิ่นกำลังป่ง พอดีเฮาเฮ็ดดินหมักดินไว้เนาะ แต่เดือนก่อน ดินเพิ่นเริ่มใช้ได้แล้ว ก็เลยเอามาลงกระถางเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ ดินที่เฮาหมักไว้ ดีดีเลยทุกคน ร่วนดีเลย ร่วนดีมากเลย ผสมแกลบดิบแกลบดำ ใบไม้เนาะจ้ะ ใบไม้แล้วก็ดินเนาะ แล้วก็ไอ้ปุ๋ยขี้หมูเนาะ ตัวนี้เฮาใส่ปุ๋ยขี้หมูเนาะจ้ะ หมักแล้ว 1 เดือน นำมาปลูกเนาะ ดีมากเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาใส่หมดนี่เฮาจะเอามาหมักอีกเนาะ นะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณค่ะ